โซ่ วี หนึ่ง วงศพัฒน์ตั้งนิยม หนุ่มน้อยหน้าทะเลนลูกชายกำนันเจ้าของธุรกิจไร่ส้มแห่งกำแพงเพชรที่รักการเต้นเป็นชีวิตจิตใจ
อยากให้พ่อแม่เลิกทำไร่ครับยาฆ่าแมลงมันเยอะพี่ผมไม่อยากให้เขาทำแล้ว
เขาอาจจะไม่มีพรสวรรค์ในการร้องเพลงแต่ด้วยพรแสวงที่ไม่น้อยหน้าใครทำให้โซ่สามารถเอาชนะใจกรรมการเพื่อเปิดโอกาสให้เขาพัฒนาสู่การเป็นศิลปินเต็มตัว
บ้านผมเก่ามากสนิมขึ้นหมดแล้วครับอยากทำบ้านให้แม่ใหม่
ไปหมดแล้วเถอะ
ไอซ์ วี แปด พรพัฒสอนชัยอนันต์นิธิสาวสวยสุดเซ็กซี่มากความสามารถที่เคยพลาดหวังจากซีซั่นที่หกแต่ปีนี้เขากลับมาพร้อมกับความสามารถที่ครบเครื่องทั้งเรื่องร้องและเต้น
ตั้งความหวังไว้สูงเหมือนกันค่ะ กับการที่ออดิชั่นครั้งนี้
Come on, rude boy, boy, can you get it up?
เลือกน้องไอครับ
ร่วมโหวตร่วมเชียร์พี่สาวคนสวยและน้องชายสุดสนไอซ์ วี แปด และโซ่ วี หนึ่ง